อย่าพึ่งนะครับแป๊บหนึ่งรอก่อนแป๊บเดียว ไอออโหลดไม่ได้ก็ไม่ต้องรอนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราขอมาโปรโมทเซิร์ฟนี้นะครับมีอะไรก็ต้องการอะไรก็บอกได้นะครับ มาดูชมเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นซอมบี้ครับหนึ่งซอมบี้เรามาแลกของได้ครับ ของบวกพันมีก็มีนะครับก็ดูได้นะครับ บวกห้าร้อยก็มีโอ้โหไม่เว้นเลยอ่ะ แล้วก็เป็นแบบที่ของกระดูกไปตีกระดูกมาก็ได้มาของจากนี้อย่างนี้ครับก็มาดูได้นะครับ ใครต้องการอะไรก็มาเรียกได้ มีของหมกพันด้วยครับ ก็ดูนะครับไปหาไปหาพวกอะไรต่างๆได้ไป หาอะไรนะขนแกะไปแลกของได้นะครับ แลกแล้ว บอกเลยครับ แล้วก็มีอะไรหลายอย่างเลยครับดูดีครับ โอ้โห หลายอย่างครับโอ้โหเซิร์ฟนี้ ยากมากที่สุดเลยครับที่เราเคยเจอมาครับ นี่ครับดูเลยครับโอ้โหมีของแจกเพียบเลยครับ ของดีๆนะครับก็มาดูได้นะครับโอ้โห โหเอ็มมินใจดีมากเลยครับโอ้โห ก็มาดูได้นะครับเซิร์ฟนี้ก็ดูแล้วมันจะถับจับหน้ามันมากเลยครับ จริงๆน่าเนี่ยโอ้โห ตามสบายของคนที่จะมาเล่นเซิร์ฟนี้ก็ได้นะครับ โหคิดจะกลัวเซิร์ฟนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องมานะครับ ก็มีบล็อกเพชรต่างๆก็ดูได้นะครับ โอ้โหมีหลายอย่างเลยครับ ขอให้มาเล่นเยอะๆนะครับเซิร์ฟนี้เห็นเซิร์ฟนี้เขาบอกว่ามันเพิ่งเปิดได้มาทั้งหมดสองอาทิตย์แล้วครับ ใครคิดจะทำอะไรก็รอรอไปก่อนนะครับ เซิร์ฟนี้มีหลายอย่างครับ เซิร์ฟนี้ก็แจกเพชรด้วยครับแจกเพชรแจกโพแจกไร่อะไรต่างๆก็แจกโพก็พอไม่มีครับดูดิครับ โพกดแล้วมันจะกดไม่ได้ไม่รู้ทำไมมันกดไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันก็รอให้เอฟมันปรับปรุงไปก่อน ก่อนก็ได้นะครับ มันเลยครับเดี๋ยวพาไปดูที่ shop ครับ ในร้าน shop ครับร้าน shop ต่างๆครับเขาก็ปรับปรุงอยู่ครับยังไม่เสร็จครับรอไปกันอีกหนึ่งวัน ดูครับ คนที่ก็เป็นอะไรไม่รู้ครับโอ้โห ไม่พูดไม่จาเลยครับ เห็นมองอย่างเดียวเลยไม่รู้เขาเป็นใครครับ แล้วก็ต้องไม่ต้องสนใจเขาครับ เขาพูดติดอ่างด้วยนะ มันไม่รู้เป็นอะไรอะครับ แปลกประหลาดมากเลย อันนี้ก็ไปที่ไปไม้โอ๊กครับไป ไปไปไม้โอ๊กไปนู่นนะครับป่าป่าอะไรไม่รู้ครับส่วนนี้ว่าเป็นป่าไม้โอ๊กเหมือนกันครับเป็นแต่เป็นหิมะแต่ออกไปแล้วมันจับเจอภูเขาก็ไม่รู้มีจริงหรือเปล่านะครับ นี่ครับอันนี้ก็ไปทะเลทรายใครอยากไปก็ไปได้นะครับไปแล้วเขาจะตายได้นะครับเราก็ไม่รู้ อ๋อทิ้งของได้เหรอ ไอ้ส่วนนี้ก็เป็นแบบ ป่าดงดิบครับ ไปแล้วก็ระวังหน่อยนะครับมีงูบ้างูหลายตัวแล้วครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันจะไปได้หรือเปล่าครับกลัวมากเลยครับ ส่วนในนี้ก็เป็นนรกครับไปนรกหรือแล้วแต่คนที่จะไปนะครับ ไปแล้วระวังหน่อยมีตัวอะไรไม่รู้ครับตัวใหญ่ๆเบ้อเร่อเบ้อร่าลอยอยู่บนอากาศมันคืออะไรไม่รู้ครับก็ลองดูก่อนก็ได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นฟินครับ แบบ ฆ่าซอมบี้ครับก็ไปดูได้นะครับเดี๋ยวพาไปดูครับ อ๋อ อย่างนี้เองครับบอส กดปั๊บมันก็ออกมาครับ เราก็จัดอยู่ไม่ได้ครับเราต้องวิ่งหนี วิ่งหนีมัน ก็กลับมาเหมือนเดิมครับตอนนี้ก็เป็นที่วาร์ปไปต่างๆครับ วาร์ปแล้วเจอผีอีกโอ้เจอกัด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  เกือบตายครับ เกือบตายครับเมื่อกี้นี้แมงมุมกับ เกียวตั้งเขาสู้กันครับโอ้โห ผมเข้าไปทีนึงเขาจับจะว่าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อ๋อดูก่อนอ๋อโอ้โหเข้ามาก็โดนตีแล้วครับ เอาเซิร์ฟนี้ก็หาตังเทละบาท บาทหนึ่งหกสิบสี่ตังครับโอ้ แปลกประหลาดเซิร์ฟนี้ โอ้โห เจ็บมากเลยครับ ที่อัปเกรดก็ รอไปก่อนนะครับที่อัปเกรดก็ต้องอัพ อัพเองนะครับ ดูถ้าทำมันจะได้ทีละหนึ่งสองโอ้โห เอฟมินใจดีมากเลยครับดูดิครับ ก็นั่งรอไปก่อนก็ได้นะครับมีอะไรก็เรียกได้นะครับ ใครคิดจะทำเร็วๆก็บอกได้นะครับอยากจะทำให้ทุกอย่างเลย ฮ่า โอ้เอ็มเอ็นใจดีมากเลยครับ ดูดิครับ ไมโอก็ต้องหาเองครับ กล่องหีบอะไรต่างๆก็ไม่มีเลยครับ ดูดิครับ ใครที่จะทำอะไรก็ต้องดูให้ดีก่อนนะครับ โปรโมทเซิร์ฟแล้วมันจะได้หรือเปล่าก็ดูก่อน ก่อนก็ได้นะครับ ก่อนที่จะไปโปรโมทเซิร์ฟ เอ้ย เราทำอะไรอยู่วะอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องดูก่อนก็ได้นะครับ
แน่ใจนะ โอเค แบบไปสมัครได้
เอา เครียดเลย อันนี้ก็เป็นที่แต่งงานครับ มาดูได้นะครับ ใครอยากจะแต่งงานก็มาหา หา เอ็ม บี ซี ได้ นี่คนก็เป็น ดูท่าทางแล้วเป็นอะไรวะ ใช่เลยครับ พูดไม่ออกอะครับ คนนี้ก็เป็น เอฟมินรองครับ เอฟมินที่ดูแลเชิญ อ๋อ ตอนนี้เขาไปเลี้ยงเสือครับ ยังไม่มา รอเย็นนะครับ ใครครับ เขาไม่ใช่ชื่อแตงหรอกครับ เขาชื่อ เขาชื่อโอมยิมครับ ครับ ใช่ครับ อืม เขาไม่พูดหรอกครับ เขาว่าโอเค โอเค เออ ดี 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 เออ อะไรไม่รู้ครับ และสาระของเขาครับ ไม่ต้องไปสนใจเขา และแค่นี้นะครับ โปรโมทแค่นี้ก็พอแล้วครับ ไม่รู้ ไม่รู้เขาจะทำอะไรอยู่ครับ ขอแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บาย